Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันพุธที่ 29 พฤษภาคมนะครับผมก็พบกับพวกเรา
ครับ
3 คนเช่นเคยนะพร้อมหน้าพร้อมตาครับผมป๊อกกี้ครับผม
อบเชยครับ
ต้นเมืองแคนครับ
ครับนะวันนี้ข่าวสารเรามีการแน่นเอียดเช่นเคยนะส่วน
อืม
ครับผม
ผลฟุตบอลครับเมื่อคืนนี้ได้นอนหลับกันเต็มที่นะ
ครับผม
ไม่มีผลฟุตบอลอะไรนะแต่ก็ยังเป็น
เก็บแรงไว้ดูคืนนี้ไง
คืนนี้มีฟุตบอลเตะอยู่นะ
อุ่น
ครับผม
ครับผมนะอุ่นเครื่องกระชับมิตรแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะอ่ะมาที่ข่าวสารของเราดีกว่าเพื่อการเสียเวลานะเริ่มที่คุณต้นก่อนดีกว่าครับวันนี้มีข่าวสารอะไรอัปเดต
เครื่อง ครับ ครับผม ครับข่าวการย้ายทีมนะครับสำหรับโมนาโกทีมน้องใหม่ลีกเอิงฝรั่งเศส
อ่า อ่า
แล้วก็มหาเศรษฐีเลยแหละ
ใช่ครับ
เรียกว่ามหาเศรษฐีน้องใหม่
เสริมทัพกันเป็นว่าเล่น
ครับผมล่าสุดเพิ่งคว้าตัว ริคาโด คาวันโยนะครับปราการหลัง้ประสบการณ์สูงชาวโปรตุเกสของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ
โอ ใช่ครับ อ่า
เสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญา1ปีนะครับ
ปีตัว
สำหรับ ริคาโด คาวันโย จำได้ดีเล่นกับเชลซี
อ่า ใช่ครับ
ก่อนจะย้ายไปกับเรอัลมาดริดนะครับ
ใช่นะ
อายุอานามก็35ปีแล้ว ครับผม
นะ
ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีนะก็ยังเล่นได้อะ
ประสบการณ์ดีแต่ก็อาจถ้าไปจริงก็อาจจะเป็นสำรองบ้างแหละ
มาตรฐาน ครับผม
นะเอาไว้เป็นสแปร์
ก็มานาโกก็เคย คว้าเจมส์โรดริเกสแล้วก็เจ้ามูนินโญ่
อ่า เจ้ามูตินโญ่
ครับผมของ
ของปอโต้
FC โปโต้ครับเสริมทัพก็เสริมทัพน่ากลัวนะครับสำหรับโมนาโกก็มีข่าวว่าคว้าฟันเกาอีก
อ่า แล้วก็มี อีกเยอะแยะ มีข่าวว่าจะได้ฟันเกาอีก
ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดตัววันไหน
นะมีข่าวว่าได้ฟันเกาแล้วก็จะเอาอีกทางด้านของนานี่อีก
ครับผม ครับผม
ไหนจะประตูอีก
นะ แล้วก็ไหนจากของนิวคาสเซิลอีกโอ้
ครับ ก็เยอะแยะครับเสริมแข่งกับ
เบนเทเก้โอ้เยอะแยะ
ปารีสแซงต์แชร์แมง ครับผม ครับอีกข่าวหนึ่งครับก็ เอเย่นส่วนตัวของกอนซาโลฮิกวาอินนะครับก็ทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริด
อ่า ครับผม
ก็ออกมาเผยว่า โอกาส 70% นะครับที่นักเตะในการดูแลจะย้ายไปร่วมทัพเจ้ามาลายยูเวนตุสนะครับสโมสรยักษ์ให้ญ่แห่งศึกกันโชซีเรียอิตาลีนะครับ
อืม โอ
70% ก็ถือว่าเยอะนะ
นะมีโอกาสเป็นไปได้นะ
ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะเร็วๆนี้แหละน่าจะมี ข่าว
ก็คือมีการเจรจากันบ้างแล้ว
ครับผม
นะก็ต้องอยู่ที่กับการตกลงนะแล้วก็เจ้าตัวเองว่าโอกาสนั้นจะสูงแค่ไหนนะ
ครับ คาดว่านักเตะน่าจะมีค่าตัวสูงถึง
แต่โอกาสย้ายทีมมาสูงแล้วสำหรับอิกวาอิน
15-20 ล้านปอนด์ในการย้ายทีม
นะ
เปอร์เซ็นต์จะล่มก็อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ก็เรื่องค่าตัวเนี่ยแหละนะต้องอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะมาที่ข่าวอื่นบ้างครับคุณอบเชยวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเอ่ย
ครับผม
อ่ะมาที่ข่าวนี้ก่อนเลยครับเป็นข่าวของสโมสรวีแกนแอตเลติกก็คือแชมป์
อ่า
BGFA ครับ
อ่า
2012-2013 นะครับ
แต่
ครับผม
ก็
ไปเล่น
แต่ตอนนี้ก็ไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพเรียบร้อยครับจากการนำทีมของโรเบโตมาร์ติเนสนะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ ล่าสุดมีข่าวบอกว่า ทั้งมาร์ติเนสแล้วก็เดฟวีแลนด์นะครับประธานสโมสรของวีแกนออกมาบอกว่า ทั้งคู่แยกทางกันเดินแล้ว
อืม
คือไม่ได้ร่วมงานด้วยกันอีกแล้ว
หย่ากันใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่กันคือหย่ากันเหรอ
หย่ากันครับ
ประกาศแยกทาง
เขาแต่งงานกันแล้วไม่ใช่
เตียงหักหรือเปล่า
นะ
คือเขาเป็นประธานสโมสรแล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้จัดการทีม
อ๋อ
ก็คือทางด้านของมาร์ติเนสนั้น
มาร์ติเนสเขาขอลา
แยกทางกับวีแกนแล้ว
คือขอลาออกจากทีมไม่อยากคุมทีมแล้วประมาณนั้นนะครับ
ครับตกชั้นไปแล้วก็
นะ
ก็มีข่าววงในบอกว่าเขาอาจจะไปรับงานคุมทีมเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ
อ่าที่เขาเต็งมาตลอดอ่ะ
ที่เป็นตัวเต็งอยู่ในเวลานี้ครับก็เป็นไปได้สูงนะเป็น
ครับผม
มีสิทธิ์สูงเพราะว่า
ไปได้สูงเพราะว่า
ประธานเอเวอร์ตันนี่ออกมาพูดเองแล้วด้วยว่ากำลังจะเจรจา
ใช่
กับทางมาร์ติเนส
แต่ทั้งนี้ทางเอเวอร์ตันยังปิดท้ายด้วยว่าใครที่ได้ตัวมาร์ติเนสไปต้องจ่ายเงินชดเชยที่เหลืออยู่12เดือนให้ครับ
ครับ
ประธานวีแกนไม่ใช่ประธานเอเวอร์ตันประธานวีแกนบอก
เพราะ ประธานวีแกนนะครับ
นะ
คือเขาต้องจ่ายเงินชดเชยเพราะว่ายังเหลือสัญญาใน DW Stadium อีก12เดือน
ครับผม
ก็อีก1ปีอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ
เจ็บก็ยอมจ่ายไปเถอะ
นะก็เป็น
อย่างน้อยก็มีชื่อนะพาวีแกนคว้าแชมป์ FA
ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งถ้วย
ครับ แต่ว่าตกชั้น
แลกกับการตกชั้น
ครับ
แต่น้อยคอมมูนิตี้ชิลนะดูกันนะวีแกนต้องเล่นกับแมนยูนะ
ครับผม
ทีมตกชั้นไปแล้วแต่แมนยูแพ้มานี่ขำๆนะ
ครับผม อย่าง ก็ ดูกันต่อไปเพราะอายุน้อยด้วย39ปี
ใช่ประสบการณ์ดีนะแต่ว่าฝีมือใช้ได้
ครับผม
ครับ
ของตัวมาร์ติเนส
ข้ามไปฝั่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ล่าสุดสโมสรก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าได้เซ็นหัวตัว โคโลตูเร่
อืม
กองหลังดีกรีทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับที่ตอนปัจจุบันฤดูกาลที่ผ่านมาก็เล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
ครับผม
แต่ก็ไม่เขาได้รับโอกาสลงสนาม
ครับผม
ไม่เหมือนกับพี่หรือน้องนะที่เล่นตำแหน่งกองกลาง
น้องน้อง
น้องชายยายาตุเล่
น้องครับผมไม่มีพี่ไปเขาแล้วอายุขนาดนี้มีพี่ก็คงเลิกเล่นแล้ว
ครับผม ก็น้องจะได้ลงสนามเยอะมากกว่าเพราะว่าเล่นโดดเด่นด้วยกองกลาง
ใช่น้องเล่น เล่นกองกลางพี่เล่นก่อน อืม
ล่าสุดก็ย้ายไปร่วมทัพกับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับโดยจะเก็บข้าวของไปร่วมทีมแอนฟิลด์ในวันที่1กรกฎาคมนี้ได้เลยเพราะว่า
อืม
สัญญาของเขาก็จะหมดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนมิถุนายนนี้
อืม
ครับย้ายฟรี
ก็สามารถย้ายฟรีครับเซ็นสัญญา1ปีหรือเปล่าไม่รู้
ย้ายฟรี อ่ะอายุอานามก็เท่าไหร่อ่ะ 30
ครับ 35 30กว่า 35
15นี่คือมาแทนคาราเกอร์เลยต้องเลือกอายุอานามเท่ากัน
ใช่ครับผม
อ๋อหาประสบการณ์ศูนย์
ตัวตายตัวแทน
หาประสบการณ์สูงไง
ปีหน้าก็อาจจะ <laughs> ประกาศแขวนสตั๊ดอีก
แฟนลิเวอร์พูลไม่รู้ว่าได้ยินข่าวนี้รู้สึกดีใจหรือเสียใจยังไงไม่รู้นะอ่ะแต่ก็โอเคครับเป็น
ครับ
ครับผม
นักเตะที่มีประสบการณ์ดีเหมือนกันนะแต่บทถ้าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมาเขาแข็งแกร่งจริงนะ
ครับผมก็
โดยเฉพาะตอนที่เขาอยู่อาร์เซนอลเล่นดีมาก
อาจจะมีประโยชน์มากก็ได้ประสบการณ์ของเขาช่วยเหลือแอนฟิลด์ได้แล้วกัน
อืม นะ
มีข่าวเรื่องก็เป็นข่าวของลุยส์ ซัวเรสนะครับ
ครับผม
แม้ว่าเจ้าตัวจะโดนแบนไป10 นัดนะครับแต่แฟนหงแดงก็ยังเทใจนะครับเรียกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของหงแดงนะครับ
อืม
ประจำฤดูกาล 2012-2013 นะครับ คว้ารางวัลเหนือ เจมี่คาราเกอร์
อืม
สตีเวนเจอราร์ด
อืม
ไปแบบพลิกความคาดหมายครับเราได้คะแนนโหวตเยอะด้วยครับไป 64%
ครับ
โอ้โห
ทำให้แฟนลิเวอร์พูลดังมาก
นะ
ครับ
คือดังจากการไปกัดนะครับ
ครับผมหลายเรื่องเลยครับสำหรับคนนี้
ก็เป็นนักเตะอดีตของอาเจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมย้ายมาอยู่กับหงส์แดงเมื่อปี 2011
ครับผม
ทีมอะไรนะ
อาเจ็ก
อัมสเตอร์ดัม
อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับผม
อัมสเตอร์ดัม
ขออีกรอบหนึ่ง
ขออีกรอบใช่ไหมครับอาเจ็กอัมสเตอร์ดัม
อ๋อชัดเจนชัดเจนชัดเจน
เอาออกเสียงถูกนี่ถือว่าออกเสียงถูกครับผม
ชัดเจนนะครับชัดเจนครับโอเค
ชัดเจนแล้ว
ครับผม
โอเค
อ๋อหมดแล้วครับผม
มาแล้ว
ครับผม
ครับผม
ไปที่อาเจกอัมสเตอร์ดัมนะ
ครับผม
มาที่ข่าวผมบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ฝั่งของสเปอร์นะครับผมนะก็มีข่าวมาครับว่าสเปอร์ตอนนี้เตรียมที่จะ
ครับ
เตรียมผ่าตัดแนวรุกนะโดยเฉพาะกองหน้าใหม่เลยครับนะสำหรับ
อืม
ปีหน้าครับสำหรับทอตแนมฮอตสเปอร์เองเลยครับสำหรับโบอาส
เงินมีไหมครับเงิน
มีเขาบอกมีเงินอยู่สเปอร์เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เตรียมที่จะดึง2นักเตะเลยนะครับเป็นศูนย์หน้านะครับผมนั่นคือด้านของมาร์ติเนสนะครับผมจากทางของ
ครับ อืม
FC ปอร์โต้ครับผมได้คนหนึ่งก็คือดาวิดบีญ่าเองนะครับ
ครับ
อืม
ของบาร์เซโลนาครับมาเล่นคู่หน้ากันนะ
อืม
ในสเปอร์นะฤดูกาลหน้านะครับผมนะ
อืม นี่ผมฝากอะไรไปถึงโบอาร์ตหน่อย
ว่า
มัวแต่เล็งๆว่าเดี๋ยวโมโนโกโชกไปอีกอะ
ไอ้ก็ต้องรอดูนะครับผมบอกว่าอาจจะผ่าตัดทีมใหม่เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมานั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเดโฟก็เจ็บบ่อย
เออ อ่า
ครับ
นะของอาเดบายอก็ไม่ค่อยยิงนะ
อาเดบายอ
ครับ
ฟอร์มก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะผมก็
เบลยิงคนเดียวครับ
ใช่นะก็เตรียมผ่าตัดนะกองหน้าใหม่นะครับก็
<laughs> ฤดูกาลที่แล้ว ครับ
คงจะขายหมดอะสองตัว
เลือก
ไปแถวยันฮีนี่เปล่า
โอ้จันที
ผ่าตัดกองหน้า
คุณเล่นมุกอะไรปรึกษากันบ้างเนี่ยไอ้ก็ต้องติดตามดูนะครับผมว่ามีการเสริมทัพอะไรยังไงนะถ้า
อ่าครับผม
ต้นเดือนหน้าตลาดซื้อขายก็เริ่มเปิดแล้วนะ
ครับ
ครับผม
ก็คึกคักกันแน่นอน
อืม
มาที่ข่าวหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่วันนี้เป็นข่าวร้ายซะแล้วครับสำหรับสาวกแมนยูทั้งหลายนะครับผมนั่นคือทางด้านของติอาโก้คันโทล่านั่นเองนะครับผมหลังจากที่มีข่าวครับว่า
ครับผม อ่า
เอเย่นบอกนะว่าเตรียมที่จะเจรจากับแมนยูแล้วอะไรแล้วนะครับผมนะแต่ล่าสุดครับเจ้าตัวนั้นออกมาปฏิเสธเองนะครับว่าจะไม่หนียานแม่ไปไหนนะ
ครับผม ครับ
อ่า
<laughs> ยานแม่ก็คือบาร์เซโลนานั่นเองนะ
ยานแม่เลยอ่ะ อืม
ทีมที่เขาปลุกปั้นมาซะอย่างดีนะครับผมก็บอกว่าเขามีความสุขดีนะครับผมที่อยู่กับบาร์เซโลนาครับและตอนนี้คือไม่คิดที่จะไปไหนทั้งสิ้นนะ
อืม อืม
อายุแค่22 ปีก็มีโอกาสได้เล่นอยู่นะ
ใช่นะ โอกาสที่แบบว่ายังไม่สมควรที่นะ
ครับ
ยังอยู่กับทีมต่อไปดีกว่า
ก็
ชาบีเฮอร์นันเดสก็อายุเยอะแล้ว
เขาบอกว่ายัง
ครับ
<laughs> นะ
คืออายุยังน้อยก็อยู่กับครอบครัวที่สเปนดีกว่า
พูดง่ายๆว่าบาร์ซ่านะพูดง่ายๆว่าถ้าใครก็ตามที่เป็นเด็กปั้นขึ้นมาแล้วเล่นดี
ครับ
ยากมากที่จะออกไปจากทีม
อืม
ครับผม
ลองดูได้ว่าในบาร์เซโลนา
ถึงย้ายก็ถูกดึงกลับ
นักเตะคนไหนที่ซื้อมาบ้างเนาะ
ครับ
น้อยนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กปั้นทั้งนั้นเป็น
ครับผม
academy ที่เหนียวแน่นที่สุดแล้วนะสำหรับบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็มาที่ปิดท้ายที่ข่าววันนี้ครับวันนี้ก็มีฟุตบอลที่เรียกว่าชับมิตรนะสำหรับอังกฤษนะครับพบกับทางของไอซ์แลนด์นั่นเองนะครับผมเจ้ายักษ์ใหญ่นะผมก็นัดนี้นะผมหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับก็มีข่าวมาว่าทางด้านของแฟรงค์
อืม
แลมพาร์ดจะลงเป็นกัปตันทีมนะในเกมนัดนี้ครับแต่ก็ล่าสุดแล้วนะครับผม
อืม อ๋อ แฟรงค์ลำพาร์ดยอมเสียสละ
ครับให้กับทางด้านของเพื่อนซีครับนั่นคือแอชลีย์โคนั่นเองนะผมสวมปลอกแขนกัปตันทีมในนัดนี้นะ
อ่า เป็นเกมที่102ของเจ้าตัว
ใช่ครับผมนะแต่ก็ถือว่าเป็นฉลอง100นัด
อืม
แต่แม้ว่าจะเป็นเกมที่102ก็ตาม
ครับ
นะก็สำหรับทางด้านของแอชลีย์โคครับก็จะลง
ถือว่าเป็นเกียรติเลย
ใช่ครับเกตใครอะ
เกียรติเอสพีโค ที่ได้สวมปลอกแขนไง
ครับผม
นะ
อ่ะ
ครับ
ก็เจ้าตัวครับจะลงทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมนะสำหรับอังกฤษในคืนนี้ครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะ
อืม ครับ
สวมทับมาดของกัปตันทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
อ่า รอดูผลงานครับว่าจะชนะหรือยังไง
นะอุ่นเครื่องขำๆนะก็น่าจะไม่แพ้แหละดูแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามดูกันได้ครับก็จะแข่งขันกันนะเวลา
อ่า อ่า ช่องเจ็ด
2:00 นครับทางช่อง7สีทีวีเพื่อคุณเนี่ย
อ่า
ถ้าคนนะ 2:00 นก่อนหน้านั้นก็รอดูรายการอะไรเยอะแยะเชฟกระทะเหล็กบ้างละครดูไปก่อน <laughs> ก็รอดู 2:00 นนะครับผม
อันนี้อะไรนะคุณชายเลี้ยงแกะ
คุณชายเลี้ยงหมูคุณเลี้ยงแกะ
อ่าเลย อ่ะ
นี่เล่นมุกหรืออะไรอ๋อเล่นมุก
เล่นมุกเล่นมุกเออ
นี่แฟนพันธุ์แท้ช่อง 7ไหมเนี่ย
ผมเป็นพันธุ์แท้ช่องเจ็ดอยู่แล้วแต่ผมเล่นมุกให้เฉยๆ
อ๋อ เห็นเมียผมว่านั่งเฝ้า
อืม อายารักษ์เลยเมื่อวาน
อายรักษ์เลย อายรักษ์นางเอกชื่ออะไร
อ่ะคุณเนียนค่ะ
สุดยอดเลย
มาคุยเรื่องฟุตบอลไม่ใช่
เก่ง
เอาเลย
คุยเรื่องละคร
นะเนี่ย
อะไรครับ
สุดยอดมาก
ครับ
โอเค อ่ะปิดท้ายที่โปรแกรม
เมื่อคืนเจ้า ท่านขุนไปประกันตัวออกมาแล้วนะ
อ๋อผม
ไป โอเคพอแล้วไม่บอกเขาด้วยอ่ะที่หน้าอวสานแล้ว
โอ้ เออไอที่ได้อวสานละ
ครับผม
โอเคอ่ะติดตาม ให้ติดตามชมละคร โปรแกรมวันนี้นะครับผมอ่ะก็เริ่มที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับวันนี้มีเตะด้วยกัน
ครับ
ครับ
นะครับผมนะหลายคู่เลยครับก็เริ่มที่โอสถสภาครับพบกับทางของสมุทรสงครามนะครับผมนะก็เวลา 6 โมงเย็นนะครับผมแล้วก็แบงคอกพบชัยนาทครับเวลา
ครับผม
6 โมงเย็นเช่นเดียวกันครับ
ครับผม
ส่วนเวลา 6 โมงครึ่งนะผมก็เป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันครับเทโรพบอีซีเพื่อนตำรวจเหมือนกันนะ
ครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็อาร์มี่พบเชียงรายครับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับซูเปอร์บิ๊กแมตช์ครับก็ทางของสุพรรณบุรีครับพบกับทางของเมืองทองครับเวลา 1 ทุ่มนะ
ครับผม
สนุกมากนะครับผมแล้วก็บิ๊กแมตช์อีกคู่ครับชลบุรีพบบุรีรัมย์นะ
ครับ น่านี่แน่
ครับผม
นี่ก็เวลา 1 ทุ่มนะครับผมแล้วก็
ครับผม
TOT SC พบบางกอกกล๊าสนี่ก็สนุกครับนะเวลา
ครับ
1 ทุ่มเหมือนกันนะ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ สองทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่งวันนี้ครับกับละครเรื่อง
เอาไหมครับ คุณชายเลี้ยงแกะ
ครับผม
อ๋อ
เอา
คุณยังไม่จบใช่ไหมเนี่ยจะเอาอีกใช่ไหมครับ คุณจะเอาอย่างไรครับ
ครับผม
เฮ้ยแต่อาทิตย์หน้าจบแล้วนะ
อะไรครับ
แต่ตอนเย็นนี้อย่าลืมนะ
อะไรนะ
ลิเกเงินร้อย
นี่คุณดูทุกเรื่องเลย ช่องสามเรื่องอะไรช่องสามเรื่องอะไร
ผมไม่รู้เรื่องอะไรครับ
ช่องสามเรื่องนั่นไงคุณชายพจน์เพชรเฮ้ย
คุณชายพุทธพจน์
ไป
เอาเถอะ
คุณไม่นัดกันเลย
คุณชาย
พอแล้ว
อ่ะพอละเสียเวลาเดี๋ยวต่อไปเราต้องขอรายการเป็นรายการรักดาราบ้างนะ
นะโอเคครับอย่าลืมครับติดตามข่าวสารเราที่เว็บไซต์ rakball.net นะครับผมแล้วก็เพียงแค่แชร์ข่าวของเรานะ
ครับผม
ครับ
ครับก็รับเสื้อยืดเท่ๆไปใส่ฟรีๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวก็ล็อตใหม่กำลังจะมาละนะครับผมอ่ะยังไงก็ตามครับเดี๋ยวคงหมดเวลาพวกเรา3คนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
ครับ
Rakball Live สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.